สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตาม Codeลายมือสื่อชีวิตผ่านทางช่องทาง YouTube และ Facebook Fanpage นะครับ กลับมาอีกครั้งวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการศึกษาลายมือนะครับ เราจะเริ่มต้นอย่างไรนะครับ หลายๆท่านที่สนใจศึกษาลายมือเนี่ยแล้วก็ ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเป็นขั้นเป็นตอนวิธีการศึกษานะครับ การอ่านตำรานะครับ จะ ทำอย่างไรที่เราจะเรียนเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อให้สำเร็จได้นะครับ คลิปนี้ผมก็จะอธิบายนะครับ ผมจะเอาหนังสือ ของท่านอาจารย์โหรฌานศิลป์นะครับ ชั้นประถมกก็คือเล่มแรกนะครับ มาให้ทุกท่านได้ดูกันว่ามีบทเรียนอะไรบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไป ดูกันนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างก่อน นี่คือตำราที่ผมตามหามานะครับ ซึ่งไม่ผลิตละเห็นไหมฮะดูสี นะ คืออ่านด้วยความทะนุถนอม อันเนี้ย ถ้าใครหาได้ก็ หามาเก็บไว้นะครับ ก็มีคนขายอยู่เล่มละ10,000นะครับ ก็มี4เล่มก็ชุดละ 40,000นะครับ ผมก็มี1ชุด นะครับ แล้วก็ท่านที่สนใจเนี่ยก็ เล่มนี้ ผลิตตีพิมพ์ตั้งแต่ 2503 ก็ ตอนนี้ก็ 63 ปี ซึ่ง สำนักพิมพ์หรือร้านก็ไม่มีจำหน่ายแล้วครับ ถ้าเราอยากได้ก็ต้องไป หาจากขอทำสำเนาจาก หอสมุดแห่งชาตินะครับมีท่านอาจารย์โหรฌานศิลป์ไป ทิ้งต้นฉบับไว้ที่นั่นนะครับ หรือ บางท่านเนี่ยก็ให้ผมมีต้นฉบับเนี่ย นะครับ ก็ ผม คือหาไม่ได้แล้วนะครับเลย หลายๆท่านก็อาจจะให้ผมช่วยทำนะครับ ผมก็ไปสั่งทำเป็นสำเนานะครับ แล้วก็เย็บนะฮะเป็นปกหนัง แล้วก็เย็บด้วยเชือกนะครับ เพราะว่าเล่มอย่างเงี้ยอ่านไม่ได้นะครับร่อนหมดละ พออายุ 50-60 ปีก็ร่อนนะครับอ่ะ เราไปเริ่มกันดีกว่า นะครับ เห็นนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องชั้นประถมกนะครับอ่ะให้ทุกท่านดูรีวิวไปเลยนะครับ บางทีเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มยังไง หลักก็คือ เราต้องจำ เรื่องราวนะครับ เส้นในชั้นประถมกให้ได้ก่อนค่อยไปขอคองอหรือไม่อ่าน บางท่านอาจจะมีระดับมัธยมนะครับ หนังสือระดับมัธยมก็สามารถ แต่ทุกอย่างเนี่ยเราก็ต้องเริ่มจากชั้นประถมกนะครับอ่ะเราไปดูสารบัญกันว่า มีอะไรนะครับบทที่1ท่านอาจารย์โหรฌานศิลป์แบ่งเป็นบทๆนะครับก็บทที่1จะแนะนำให้รู้จักมือนะครับริมมือฝ่ามือซ้ายขวานะครับส่วนต่างๆของมือ เพื่อที่จะได้อ่านตำรานี้เข้าใจนะครับบทที่2ก็แยกเป็นเนินนะครับแต่ละเนินนะครับเนิน14เนินให้เรารู้ว่าแต่ละเนินคือความหมายอย่างไรนะครับบทที่3ก็จะไปพูดเรื่อง เพราะชีวิตที่ราบนะครับช่องต่างๆ ทุกอย่างเราจะอ่าน คอมไบรวมกันหมดเลยนะครับ บทที่4ว่าด้วยเส้นหลักของเรานะครับก็มีเส้นหลัก บนมือ3เส้นแล้วก็เส้นต่างๆบนมือเนี่ยที่เป็นเส้นหลักเนี่ยทั้งหมด27เส้นนะครับหลายๆท่านอาจจะติดตามคลิปผมเนี่ยผมก็จะ เอาสาระสำคัญของตำราเนี่ยมา อธิบายให้ละเอียดขึ้นนะครับให้เข้าใจง่ายเพราะ ในตำราเนี่ยอาจจะใช้ภาษาโบราณนะครับเราก็จะไม่เข้าใจ นะครับแล้วก็บทที่5นะครับด้วยเส้นหลักต่างๆนะครับเราก็ไปขยายเส้นแล้วจะมีบทต่างอื่นๆเนี่ย ก็ จะมี ลายมือจริงนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไปให้ดูเรื่อยๆนะครับถ้าท่านมีเวลาก็ติดตามนะครับ ก็ ลายมือจริงแล้วก็ชี้ให้เห็นว่าเส้นจริงคืออะไรเทียบกับลายมือแล้วแปลว่าอะไรนะครับซึ่งลายมือทั่วๆหนังสือลายมือทั่วๆไปนะครับอาจจะไม่ได้สอนละเอียดแบบนี้นะครับอาจจะมีภาพแล้วก็อธิบายเลยว่าคืออะไรคืออะไรนะครับแล้ว อ่านจบมาหลายร้อยเล่มผมเคยอ่านหนังสือลายมือนะครับมามากมายมีอยู่เป็นร้อยเล่มที่บ้านนะครับ ก็มาจบที่หนังสือเนี่ยนะครับของท่านอาจารย์โหรฌานศิลป์เพราะว่ารู้สึกอาจจริตได้แล้วก็อ่านแล้วเมื่อไปเทียบกับเรื่องราวหรือเราไปเทสผมชอบทดสอบนะครับว่า วัดเส้นวัดอายุแล้วเนี่ย ไปดูเทียบกับเรื่องจริงนะครับแล้วเกิดจริงอย่างน่าอัศจรรย์นะครับผมก็เลยศึกษาเฉพาะ หลักของท่านอาจารย์โหรฌานศิลป์เรื่อยมานะครับอ่ะ เราไปดูบทที่8ก็คือเครื่องหมายนะครับบทที่9ก็จะ บอกการหัดอ่านลายมือนะครับลายมือจริง แล้วก็บทที่10ก็จะเริ่มด้วย เส้นชีวิตนะครับ คือเส้นแรกเนี่ยก็จะไปอยู่บทที่10หลังจากนั้นเส้นสมองเส้นหัวใจก็จะไปอยู่เนี่ยครับ เล่มอื่นๆละ ทั้งหมดนะครับตำรา ทั้งหมดเนี่ยก็จะมี4เล่ม ถ้าชั้น ประถมนะครับแต่ถ้ามัธยมก็ไปอีก ชุดหนึ่งผมก็จะไม่ได้กล่าวนะครับก็ เราไปดูบทที่1ก็พูดเรื่องทั่วไปผมรีวิวไปคร่าวๆนะครับ พูดเรื่อง ว่าประวัติของอาจารย์เป็นยังไงมายังไงนะครับ อันนี้ก็อารัมภบทเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผม ข้ามไปหน่อยนะ ไปดู นี่ เมื่อกี้เป็นอารัมภบทนะครับแล้วก็เป็นแนะนำให้รู้จักมือนะครับว่า มือซ้ายมือขวามันจะไปพูดเรื่อง เขาเรียก มือซ้ายมือธรรมชาติ ทุกอย่างลิขิตให้เกิดมา ส่วนมือขวาเนี่ยเส้นที่เกิดบนมือขวาคือสิ่งที่ เราเลือกเดินหรือเลือกทำหรือเราต้องทำแล้วเกิด ความเป็นอยู่ความเป็นไปในมือนะครับ หรือว่ามือรับมือส่ง อันเนี้ยก็จะอธิบายละเอียดนะครับต้องอ่านต้องมีตำรามาอ่านถ้า ก็อธิบายผมก็ให้ดูคร่าวๆนะครับอาจจะไม่ได้อธิบายไปลึกๆอันนี้ พูดเรื่อง ช่องต่างๆนะครับ บนมือ3ช่องแล้วก็ริมมือนะครับส้นมือก็คือบอก ชื่อเรียกของมือส่วนต่างๆเนี่ยเวลา ตำราอธิบายนะครับเราก็จะได้เข้าใจนะครับ เนี่ยก็อธิบายไว้ละเอียด เราไปดูนี้ บอก ฝ่ามือนะครับว่าแต่ละเส้นคืออะไรนะครับพื้นที่แต่ละจุด นะครับ บทที่2เนี่ยว่าด้วยเนินต่างๆความหมายของเนินนะครับอันนี้ก็สำคัญ เป็นเหมือนพื้นฐานทางภาษานะครับเส้นกับเนินเหมือนเราเอาสลักวรรณยุกต์มาผสมกันเพื่ออ่านเป็นเรื่องราวนะครับ เราไปดู เห็นไหมครับถ้าเป็นตำราทั่วไปก็จะเรียกว่าเนินเนี่ยครับเนินศุกร์เนินอาทิตย์เนินเสาร์เนิน พุธนะครับอังคารต่ำอังคารสูง แต่เล่มนี้คนละเรื่องเลยนะครับ เหมือนเราเรียนภาษาภาษาหนึ่งเป็นภาษาใหม่เลยที่ เรามาดูเห็นไหมฮะนี่การหลักการแบ่งเนินต่างๆผมมีคลิปบรรยายนะครับลองไปดู แต่ละเนินคืออะไรนะครับนี่คือบทที่2ผมเปิดไปผ่านไปเร็วๆนะครับบทที่3ก็จะพูดเรื่องโค้ดชีวิตนะครับโค้ดชีวิตช่องต่างๆนะครับ ที่ราบเนี่ยหมายถึงอะไรอธิบายนี่คือพื้นฐานเลยครับเราต้องเข้าใจพื้นฐานเล่มหนึ่ง คือเล่มกอเนี่ยเป็นหัวใจสำหรับการศึกษาวิชา ของท่านอาจารย์โหรฌานศิลป์เลยนะครับ เนี่ยก็จะเป็นเอามารวมกันเป็นเนินนะครับแต่ละเนินแล้วก็ช่องต่างๆนะครับช่องหมดเปลืองผิดหวังเสียหายนะครับเนินเราก็ไปเนินอารมณ์นะครับเนินร้อนรนเนินสำคัญนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆเนินครอบครัวไล่ไปทั้งหมด14เนิน3ช่อง1ที่ราบนะครับ ทุก ต้องไปอ่านนะครับ หลายท่านอาจมีตำรานะครับผมแนะนำว่า ควรจะเข้าใจบทเล่มกอให้ได้แล้ว เมื่อพื้นฐานเราแน่นเราจะไปอ่านเล่มไหนก็สามารถอ่านได้นะครับ นี้บรรยายผมก็จะข้ามไปนี้พูดเรื่องเส้นหลัก3เส้นนะครับ ผมจะข้ามไป อันนี้ เส้นหลักนะครับเห็นไหมฮะทั้ง27เส้นบนฝ่ามือผม มีคลิปบรรยายไปแล้วนะครับที่เขียนจากมือจริงอันเนี้ยเขียนจาก ตำราเนี่ยอาจจะดูยากผม มีคลิปบรรยายที่เขียนบนมือจริง ชี้เส้นบนมือจริงนะครับหลายท่านก็ไปติดตามดูคลิปผมได้นะครับ นี่แต่ละเส้นบทที่5นะครับเส้นหลักแล้วเป็นความหมายตรงแต่ละเส้นคืออะไรนะครับ เนื้อหาค่อนข้างมากนะครับคือเราต้องชอบอ่านหนังสือหน่อยนะครับ การเรียนลายมือเนี่ยเราต้องใช้ความจำความเข้าใจแล้วก็สถิตินะครับเพื่อที่จะ เรียนให้ไปได้เร็วนะครับเส้นหลักต่างๆนะครับ เห็นไหมฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการบรรยายมากกว่านะครับ นี่ก็ยกตัวอย่างมือจริงนะครับก็เหมือนที่ผมเคยยกแต่เนี้ย ชี้แต่ละเส้นนะครับคืออะไร อธิบายอย่างละเอียดนะครับ เราก็ ค่อยๆเรียนค่อยๆดูเทียบกับมือเรามือคนในครอบครัวนะครับดูเพื่อนรอบข้างไปเรื่อยๆวันหนึ่งเราก็จะสามารถอ่านได้ครับ การเรียนโหราศาสตร์เนี่ยหรือการเรียนลายมือเนี่ยไม่มีวิธีและลัดนะครับ มัน ทุกอย่างมันเกิดจากประสบการณ์นะครับเรามี ศึกษาไปเรื่อยๆดู คือเราไม่ได้แบบมีอะไรที่พิเศษนะครับอยู่ที่เราอ่านเหมือนการอ่านแล้วจำแล้วก็ ไปเทียบกับ สถิตินะครับตำราเนี่ยก็เหมือนสถิติอะครับ เราก็อ่านจากสถิติเดิมๆแล้วมาดู มันก็จะเรียนลัดไปได้นะครับ เราไปดูลักษณะนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีลายมือจริงแล้วก็แนะนำนะครับ อย่างละเอียดว่าคืออะไรนะครับผมจะไม่ลงลึกผมเปิดให้ดู มี หลายแบบหลายแพทเทิร์นนะครับชี้ให้ หลักๆของเล่มหนึ่งคือฝึกให้เรารู้จักเส้นมากกว่านะครับแต่เล่มอื่นๆเนี่ยก็จะ advance ขึ้นไปนะครับ ถ้าท่านที่ชอบอ่านหนังสือเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับแล้วก็ ตั้งใจที่ มุ่งมั่นจริงๆว่าเฮ้ยเราอยากจะเรียนวิชาลายมือเนี่ยผมก็แนะนำต้องมีตำรานะครับ แต่ถ้า ท่านที่ไม่ชอบอ่านหนังสือหรือ เรียนลัดอย่างเงี้ยไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างเยอะ บางทีตำราก็ไม่ได้ถูกนะครับ ก็อาจจะไม่คุ้มนะครับก็ แต่วิชาลายมือเนี่ย เป็นวิชาที่ติดตัวนะครับเหมือนผมบอกว่า ใคร สามารถดูลายมือได้เนี่ย เจอเพื่อนฝูงเจออะไรเงี้ยเราก็สามารถเพื่อนก็อยากจะมาคุยกับเรานะครับมาให้เราช่วยดูให้หรือพยากรณ์ให้อะไรเงี้ยนะครับมันเป็น เสน่ห์ในตัวอย่างหนึ่งนะครับ เราไปดูบทที่8ว่าด้วยเครื่องหมายต่างๆนะครับ ก็เห็นไหมฮะเครื่องหมายบวกเครื่องหมายคูณเนี่ยพวกเนี้ยก็เป็นพื้นฐานสามเหลี่ยมนะครับแนบเส้นอะไร บอกไว้ละเอียดนะครับเล่ม1บอกไว้หมดเลยอารมณ์เหมือนกับว่า เล่ม1เนี่ยบอก ถ้าเป็นเทียบกับภาษาไทยก็คือกอไข่ถึงฮอนคู่นะครับสระวรรณยุกต์นะครับเมื่อเราจำ พื้นฐานได้นะครับพอเล่ม2 3คือการผสมระหว่างสระวรรณยุกต์ เราก็อ่านไปเรื่องราวนะครับสุดท้ายมันก็คือการอ่านหนังสือ ภาษาหนึ่งนะครับไม่ยาก แต่ก็ไม่ง่ายนะครับเราต้อง มี passion นะครับหรือความตั้งใจจริงว่าเราอยากศึกษานะครับ เราไม่ต้องรีบค่อยๆอ่าน ค่อยๆศึกษานะครับ ไปเราจะวันหนึ่งเราจะอ่านได้ครับเราเมื่อเรามาเราตั้งใจแล้วเราต้องทำได้ครับเห็นไหมฮะนี่ก็เป็น เครื่องหมายนะครับ ดอกจันอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีทั้งดีและร้ายก็จะบอกว่าเกิดตำแหน่งไหนเห็นไหมครับบอกเกิดเนินร้อนรนเราต้องเข้าใจก่อนว่าเนินร้อนรนเนี่ย อยู่ตรงไหนเรายังไม่รู้เนี่ย คือเราต้องจำได้ก่อนนะครับเราก็อ่านตำรา ไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วเราก็จะเข้าใจนะครับแล้ว เมื่อเราดูอ่าน จำเนินนะครับจำเนินจำเส้นจำเครื่องหมายนะครับได้ เราก็จะเริ่มอ่านเรื่องราวได้นะครับ นี่นะครับ บทที่9ฝึกอ่านมือจริงละเห็นไหมฮะ ก็จะเนี่ยก็จะบอกเห็นไหมฮะแต่ละเส้นชี้ไปอย่างเงี้ย ก็อธิบาย นะครับ10บทก็ประมาณนี้เล่มหนึ่งเนี่ยนี่ บทที่10ก็จะพูดเรื่องเส้นชีวิตละนะครับ คือจะพูดไปเส้นชีวิตอย่างเงี้ยก็จะมีโอ้เยอะนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่า มี เป็นร้อยแพทเทิร์นรูปแบบครับว่าแต่ละชีวิตอะไรแต่จริงๆมีมากมายนะครับอาจารย์โหรฌานศิลป์สรุปมาให้แค่ประมาณผมจะไม่ได้นะน่าจะเป็นร้อยรูปแบบอย่างเงี้ยแต่เมื่อไหร่ เราสามารถอ่านและวัดเส้นได้เนี่ยเราจะค้นพบเส้นอีกมากมายนะครับ ที่ไม่ได้มีในตำราเนี่ยผมก็เจอบ่อยๆนะครับอ่านแล้วก็บางทีถามเจ้าชะตาว่า ช่วงอายุเนี้ย คือเราวัดอายุได้เนาะ เราก็ถามช่วงอายุนี้มีเหตุการณ์อะไรนะครับ เมื่อเจ้าชะตาเล่าให้ฟังเราอ๋อเส้นนี้คือเส้น เรื่องนั้นนั่นเองอะไรเงี้ยคือเป็นสิ่งที่เรา หาความรู้เพิ่มเติมได้ละ วันหนึ่งเราก็จะไปถึงขั้นนั้นนะครับอ่ะเห็นไหมครับเส้นต่างๆเนี่ยเยอะ ตำราเล่มอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นเส้นลักษณะเงี้ยเป็นเส้นแพทเทิร์นที่ท่านอาจารย์โหรฌานศิลป์เก็บสถิติมานะครับเราก็อ่านตาม แต่เราก็ไม่ต้องเชื่อนะครับ เราอ่านตามเพื่อมา shortcut คือให้ทำให้เราศึกษาได้เร็วขึ้นเมื่อเราไปเจอเส้นลักษณะที่ใกล้เคียงกันเนี่ยเราก็จะพยากรณ์หรือถามเจ้าชะตาว่าเกิดเหตุการณ์นี้ใช่ไหมนะครับ เนี่ย มีกี่เส้นอ่ะเส้นชีวิตของท่านอาจารย์โหรฌานศิลป์มีทั้งหมด67รูปแบบนะครับแต่จริงๆมีมากกว่านั้นมากมายนะครับ เนี่ย ก็เล่มหนึ่งเป็นเล่มที่ เดี๋ยวนะครับ เล่มหนึ่งก็จะเป็นเล่มที่บางที่สุดนะครับ เห็นไหมฮะเล่มอื่นก็จะ อย่างหนาเลยก็คือถ้าเทียบเนี่ย A4 รีมหนึ่งได้นะครับเกือบ 2,500 คือเราสนใจแล้วเรา คือวันนี้ถ้าเราอยากเรียนอยากเริ่มเรียน ลายมือเนี่ยเราสนใจแล้วเรา ซื้อตำราเรามาแล้วเนี่ยเราต้องมีความตั้งใจด้วยนะครับว่า เฮ้ย ปีนี้ เราอยากเรียนได้ถึงขั้นนี้อยากศึกษานะครับเพราะ มีแค่4เล่มนี้เราสามารถศึกษาได้ด้วยตนเองนะครับก็คืออ่านแล้วก็ดูเรื่องราวจริงหรือว่าผมพยายามลงคลิปนะครับคลิปตัวอย่างเรื่องราวที่ผมเจอเส้นใหม่ๆเนี่ย หรือว่าเราไปเจอเช่าชะตาเนี่ยเราก็ผมพยายามทำคลิป เพื่อให้ทุกท่านได้ศึกษากันนะครับ ก็อาจจะ เทียบจากตำราให้ดูเลยบางเส้นผมไปเจอมาแล้วเฮ้ยเหมือนตำราเนี่ยผมก็นำมาแบ่งปันหรือมาแชร์ความรู้ให้ทุกท่านได้ รับชมกันนะครับ ก็ ยังไงก็ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ลองหาตำราดูหรือไปหอสมุดแห่งชาติหรือ ถ้าหาไม่ได้เลยนะครับก็ ติดต่อผมมาก็ได้นะครับ ใน LINE นะครับ ช่องทาง LINE หรือช่องทาง Facebook Fanpage นะครับติดต่อมาสั่งทำได้นะครับ ก็ตำราเลือกคน ที่ศึกษานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้จนจบสวัสดีครับ